นี่คือกีตาร์ที่มีดีไซน์ที่เรียบง่ายนะครับ มีโทนเสียงเป็นเอกลักษณ์นะ และอยู่ในราคาที่คุณจะคาดหวังเสียง คาดหวังเรื่องสเปคนะครับ คาดหวังเรื่องงานผลิต พวกเนี้ยได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้เรามารีวิวกีตาร์ St.Matthew Series 8 Deluxe ทรง OM ครับ กีตาร์ตัวนี้เป็น all solid นะครับ ก็คือเป็นไม้แท้ทั้งตัวนะ อย่างที่รู้กันนะครับ St.Matthew เป็นกีตาร์ของทาง CinGuitars นะครับ เป็นผู้ผลิตนะครับ ตัวเนี้ยน่าจะอยู่ในระดับเกือบท็อปแล้วนะครับนะในรุ่นท็อปเนี่ยก็เป็นรุ่นแบบพวกตระกูล 45 อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีความแบบสเปคที่แบบจัดเต็มจัดหนักนะครับ โดยที่รุ่น 18 เนี่ยก็ได้แบบ reference แรงบันดาลใจมาจากน่าจะ Martin นะครับ แบบซีรีส์ 18 ของเขาเหมือนกันนะครับซึ่งในอารมณ์ของการดีไซน์เนี่ยก็ออกเป็นแบบเรียบนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกีตาร์แบบเรียบร้อยนะครับ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ จริงๆมันมีในสเปคของมันเนี่ย ก่อนที่ผมจะไปพูดถึง feeling การเล่นเนี่ยเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับสำหรับ body นะครับผมนะครับ top ด้านหน้าเป็น Solid sitka Spruce นะครับไม้แท้นะครับ Spruce Back Side นะครับเป็น Mahogany นะครับเป็น Solid เหมือนกันนะไม้แท้ทั้งหมดนะครับ บางคนเนี่ยก็เคยได้ยินแบบสเปคแบบนี้อยู่แล้วนะแต่ เกรดของเนื้อไม้นะครับผมลายของไม้เนี่ยแตกต่างอย่างชัดเจนเมื่อผมนำไปเปรียบเทียบกับกีตาร์สเปคเดียวกันในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับซีรีส์18นะครับเกรดไม้เขามีความยกระดับขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับนะ body เนี่ยจะเป็นเคลือบเงาแบบบางนะแล้วก็คอเนี่ยเป็นการเคลือบด้านนะครับซึ่งทำให้เล่นง่ายนะครับ fingerboard นะครับเป็น rosewood นะครับและ inlay เนี่ยก็เป็น abalone นะครับผมก็เป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของ St.Matthew รุ่นนี้ ตรงหัวนะครับก็จะมีแผ่น rosewood แปะนะครับด้านหน้า 1 แผ่นนะครับตัว nut นะครับเป็น Tusq นะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยเสียงเนี่ยจะมี harmonic ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีความแบบเรียบร้อยนะครับ balance ของเสียงที่ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวมาลองฟังตอน test เสียงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพูดถึงด้วย ตัว nut มีความกว้าง 43 มิลลิเมตรตัว bridge pin นะครับเป็น Ivoroid นะครับ tuner นะครับก็เป็นมาในแบบรูปแบบของ Butterbean นะครับผม Open Gear เปิดมา และตรงขอบของกีตาร์นะครับผมตรงเส้นเนี่ยจนถึงด้านหลังเนี่ยเป็นไม้เมเปิลนะครับเมื่อคุณดูใกล้ๆคุณจะเห็นเป็นลายไม้เมเปิลชัดเจนเลย ตรงหัวนะครับด้านหลังเนี่ยจะเหมือนมีแบบเป็นสันนะครับผมเหมือนเป็นรูปเพชรนะครับตรงเนี้ยก็คือเป็นจุดที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้คือเหมือนออกแบบมาเพื่อให้คอเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เรามาพูดถึง feeling นะครับผมที่ได้ลองจับกีตาร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าออกแบบมาเรียบ ก็น่าจะเป็นแบบreference ในตระกูล 18 ที่เขานำมาสร้างนะครับ และงานผลิตในทุกๆจุดเนี่ยผมก็พยายามส่องหมดแล้วนะครับ โอเค ผ่านหมดเลย ราคาเนี่ยต้องโอเคละนะครับ มาพูดถึงเสียงนะครับ กีตาร์ตัวนี้เนี่ย ผมสรุปสั้นๆว่าเป็นกีตาร์เสียงหวาน เอาโดยรวมที่เป็นเสียงนะครับ volume ของกีตาร์ตัวเนี้ยกีตาร์ตัวนี้ไม่ได้เป็นกีตาร์เสียงดัง เหมือนไม่ได้แบบตูมตูมตูมอะไรออกมาแบบนั้น ย่านเบสเนี่ยไม่ได้แบบหนาตึบอะไรเงี้ยจะแบบนุ่มๆลึกๆอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ ย่านแหลมเนี่ยครับจะมีความนวลของโน้ตอยู่ ซึ่งตัวเนี่ยมี balance เสียงที่ดี balance ของตัวเนี่ยน่าจะมาจากองค์ประกอบนะครับของ nut นะครับที่ผมบอกเนี่ยตัว Tusq ของเขาเนี่ยคู่กับตัว bridge pin ที่เป็น Ivoroid สองตัวเนี่ยเหมือนจะช่วยในการขับนะครับ body นะ ให้มีเสียงที่ออกมาแบบเรียบนะครับ balance ดี คือมันแบบไปทางนุ่มอ่ะ ตัวนี้ไม่ aggressive เลย นุ่ม ไม่ว่าคุณจะ strum คอร์ดหนัก มันก็จะดูแบบไม่รุนแรง มีความหนึบๆของโน้ตนะครับ เมื่อคุณเล่น fingerstyle เนี่ย ย่านเบสกลางสูงเนี่ย ก็คือ balance ไปด้วยกันได้ดีนะครับ เรียกได้ว่าเป็น OM ที่เรียบร้อย เสียงหวาน บุคลิกดีนะครับ <laughs> ประมาณนี้ ในความรู้สึกของผมอีกจุดหนึ่งคือตัวเนี้ย fingerstyle นะครับ การเล่นเกาเนี่ยโอเคเลยทำได้ดีนะครับ และการ strum คอร์ดที่มีน้ำหนักที่มากเนี่ย ตัวนี้ก็ยังสามารถคุมเสียงได้ คือเสียงมันไม่ปลิ้นออก เสียงมันจะไม่ล่องลอย พอเล่นแบบใน dynamic ที่มันหลากหลายเนี่ย มันจะมีเนื้อเสียงที่เป็นมิติที่มากกว่านะครับ โอเค เราไป test เสียงกันครับผม สังเกตได้ว่าตัวเนี้ยก็คือว่า balance ย่านต่ำกลางสูงเนี่ยค่อนข้าง balance ได้ดีเลยนะครับ คือ เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบราบเรียบนะเบสก็ไม่ได้แบบบวมทุ้มออกมา ตัวย่านกลางนะครับก็มีเนื้อที่ดี แล้วก็ย่านสูงเนี่ยมันไม่ได้แบบเป็นกีตาร์ที่มีแบบบาดคมนะครับหรือแหลมนะ ก็คือโน้ตเนี่ยมันจะมีความมนๆหน่อย นะ แต่บอตัวนี้เรียบๆหวานๆ คราวนี้ลองมา picking บ้างครับ คราวนี้ลองมาเล่นกับ capo นะ เป็นเพลง Always With Me อย่างที่ผมได้เล่นให้ดูไปก่อนแล้ว แต่ว่าคราวนี้จะลองเปลี่ยนคีย์มาดูด้านในเนี่ยนะสักท่อนหนึ่งมาดูว่า feel ของงาน picking ด้านในเป็นยังไงนะครับ โน้ตมันออกมาแบบแบบ หัวโน้ตมันไม่คมบาดนะครับ โน้ตออกมาเป็นเม็ดๆนะครับ สรุปในความคิดเห็นของผมนะครับ กีตาร์ตัวนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีกีตาร์เลยจะเริ่มฝึกกีตาร์นะครับ และมีงบประมาณนะ ตัวนี้ต้องบอกว่ามีงบประมาณหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 20,000 ซื้อมาเล่นในระยะยาวเลยได้ไหม ถ้าโจทย์ในใจคุณเป็นกีตาร์ที่สเปคคุ้มค่านะครับ เสียงหวานนะครับ ดีไซน์เรียบหรูนะ ซีรีส์นี้ตอบโจทย์นะครับ และถ้าเป็น OM เนี่ยก็คือคนที่เผื่อในการเล่น Finger Style หน่อยนะครับ ตัวนี้โดดเด่นในเรื่อง Finger Style ไปเลยนะ ผมมองงี้นะ ตัวนี้ Finger Style โดดเด่นมากนะครับ ถ้าเกิดคุณเล่นแบบตีคอร์ดร้องเพลงอะไรผมอาจจะมองทรง D หรือ GA ไว้ก่อนนะครับ แต่ Finger Style ทำได้ดีเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นคนที่ซื้อกีตาร์ตัวใหม่นะครับ หรือจะอัพกีตาร์ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ลองกีตาร์เสียงหวานนะครับ ลองไปลองซีรีส์นี้ดูนะครับ แบบละมุนละมุนหัวโน้ตไม่ได้คมมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะลองดู เรียบ balance ลงตัวนะครับ ในงานออกแบบของเขา gig bag ของเขาเนี่ยมีความหนานะครับ รุ่นนี้ก็คือแถมมาให้ด้วยนะสำหรับคนที่สนใจกีตาร์ตัวนี้นะครับ St.Matthew Series 8 Deluxe นะครับ ทรง OM ตัวนี้หรือทรงอื่นๆก็มีรุ่นอื่นๆก็มีนะก็ดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผลงานกันมาตลอดนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ